นี่มันทองนี่
ไหนเป็นไงทำงานช้าๆจะทำถึงเดือนหน้าเลยหรือไงฮะ นี่มันทองนี่ นี่พวกเธอคิดจะขโมยทองกันเหรอ
Lovely Kids Thailand
นี่คุณทาวิน แค่คีย์ข้อมูลแค่นี้เอง ทำไมถึงส่งงานไม่ทัน
เออบอสครับงานมันเยอะนะครับขนาดผมทำโอทีทุกวันยังไม่ทันเลยนะครับบอส
โอเค เดี๋ยวฉันจะรับเด็กมาฝึกงาน ช่วงเนี้ยเด็กกำลังปิดเทอมพอดี
โอ้บอสบอสจะไปหาจากไหนล่ะครับผมก็เคยลงประกาศไปแล้วแต่ก็ไม่มีใครสมัครมาเลยสักคนไม่มีใครเขาอยากทำงานคีย์ข้อมูลหรอกครับบอสยิ่งบอสจ้างเป็นรายวันอีกเขาก็ไม่อยากมาหรอกครับค่าแรงมันถูก
เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่คุณทาวิน
อ้าวสวัสดีครับบอส เออ
นี่น้องโฟม และนี่น้องดาว จะมาเป็นพนักงานรายวันที่นี่ ฝากด้วยนะ
สวัสดีค่ะคุณทาวิน
สวัสดีค่ะคุณทาวิน
อืมสวัสดีครับ ดื้อหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี้ยอย่าดื้อนะบอกไว้ก่อนถ้าดื้ออยู่ไม่ถึงวันนี้แน่
นี่คุณทาวิน อย่าดูเด็กมากสิ น้องกลัวหมดแล้ว
ไม่ได้หรอกครับบอสเด็กพวกนี้ต้องกดไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเหลิงกัน
เอาหน้าเอาหน้าเผาๆลงหน่อยแล้วกัน นี่ เดี๋ยวพวกเธอสองคนไปนั่งตรงนู้นนะ
ได้เลยค่ะ
นี่คุณทาวิน เดี๋ยวฉันออกไปส่งของให้ลูกค้าข้างนอกก่อนนะ ดูแลเด็กๆเขาด้วยล่ะ
ครับ อ้าวเปิดเครื่องสิเนี่ยเปิดเป็นปะล่ะน่ะเออกดตรงนั้นแหละ เปิดดิเปิดเครื่อง เออแบบนั้นแหละค่อยๆพิมพ์ไปเอาพิมพ์ตามนี้ให้หมดเลยนะ นี่โฟมทำไมพิมพ์ผิดๆถูกๆแถมยังพิมพ์ช้าอีกเธอเรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ยเขาไม่มีคอมพิวเตอร์สอนเธอหรือไง
เออ
อันนี้ก็ผิดฉันบอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยทำไมปึกอย่างนี้ฉันสอนไปไม่เคยจำ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วมันหายผิดไหมเล่าแก้เข้าไปสิเนี่ย
ค่ะ
อือขนาดแก้แล้วยังผิดอยู่เหรอเนี่ยคุณออมเขารับเธอเข้ามาทำงานได้ยังไงฮะ
พี่คะ สอนงานกันดีๆก็ได้นี่คะ ไม่เห็นต้องขึ้นเสียงแบบนี้เลย
อืมเงียบไปเลยนะอยากตกงานหรือไง อะไรมองอะไรกัน ฉันเริ่มจะเบื่อหน้าพวกเธอแล้ว ออกไปทำความสะอาดห้องบอสเลยไป
ค่ะ
แทนที่งานจะเร็วขึ้นกลับมาช้าเพราะเด็กพวกนี้อีก
พี่เขานิสัยไม่ดีเลยอ่ะ พูดดีๆก็ไม่ได้ ชอบขึ้นเสียงใส่
เอาน่าโฟม พี่เขาคงเหนื่อยแหละ ไม่ต้องคิดมาก เราก็ทำงานในส่วนของเราไป
ดาวนี่คิดในแง่บวกจังเลยเนาะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกน่า เอ๊ะ นี่กุญแจนี่ ลิ้นชักไม่ได้ล็อกด้วย
อะไรเหรอดาว
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเหรอน้องดาว
นี่มันทองนี่ ของมีค่าขนาดนี้ ทำไมไม่เก็บให้มันดีๆนะ
นั่นน่ะสิ
แถมยังวางกุญแจไว้ข้างนอกอีก
ไหนเป็นไงทำงานช้าๆจะทำถึงเดือนหน้าเลยหรือไงฮะ นี่มันทองนี่ นี่พวกเธอคิดจะขโมยทองกันเหรอ
เออเปล่านะคะ พอดีหนูเห็นลิ้นชักมันเปิดอยู่ หนูก็เลยหยิบขึ้นมาดู
แล้วเธอมีสิทธิ์อะไรไปเปิดลิ้นชักของบอสเขาฮะ
ก็ดาวเขาเป็น คันปากจังเลย
อืมคันปากกันนักใช่ไหมไปล้างห้องน้ำเลยไป
ฮะ
ฮะ
ล้างห้องน้ำ
ทำไมพวกหนูต้องล้างด้วยล่ะคะ
ฉันบอกให้ไปก็ไปสิ ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวฉันเก็บเองไปล้างห้องน้ำไป
ค่ะ
เด็กพวกนี้ไม่มีมารยาทรู้ตกคนอื่น ที่แท้บริษัทนี้ก็เป็นบริษัทส่งออกทองรูปพรรณนี่เอง อ้าวอย่าอู้นะล้างให้มันสะอาดสะอาดหน่อย เออขัดเข้าไปนั่นแหละ เน่ขัดให้มันแรงๆหน่อยสิกลัวมันเจ็บหรือไง เอออย่างนั้นแหละขัดเข้าไป นู่นตรงนู้นยังไม่สะอาดเลยนะ เออนั่นแหละขัดไป
เอ้า มาทำอะไรในห้องฉันเนี่ย
อ้าวบอสมาแล้วเหรอครับพอดีผมลงโทษเด็กสองคนนี้นะครับให้มาล้างห้องน้ำของบอส
แล้วเธอไปลงโทษเขาทำไมล่ะ
ก็เด็กสองคนนี้ไปรื้อโต๊ะบอสนะครับผมก็เลยสั่งทำโทษเขา
ฮะ รื้อโต๊ะ
ใช่ครับบอสลืมกุญแจไว้อะครับ
ฮะ ทองหายไปกล่องนึง
ต้องเป็นสองคนนี้แน่ๆเลยครับบอสที่เอาทองของบอสไป
ฮะ พวกหนูไม่ได้เอาไปนะคะ
นั่นน่ะสิคะ พวกหนูจะเอาไปทำไม
เอ้าก็เอาไปขายอะสิ
แล้วหนูจะเอาไปทำไมล่ะคะ ในเมื่อของทั้งหมดก็เป็นของแม่หนู
ฮะของแม่เธอ โอ้ย แม่เธอเป็นคนสั่งซื้อเหรอ
เปล่าค่ะ แม่หนูเป็นคนขาย
คนขาย หรือว่า
ใช่ น้องดาวเป็นลูกฉัน และฉันก็เชื่อว่าน้องดาวจะไม่ขโมยของฉัน นี่น้องดาว
คะ คุณแม่มีอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนพวกหนูสองคนไปทำงาน ห้ามบอกนะว่าเราเป็นญาติกัน
อ้าว ทำไมล่ะคะคุณแม่
นั่นสิคะนะออม
แม่ไม่อยากให้พวกเขามองว่าพวกหนูมีอภิสิทธิ์ในบริษัทนี้ เดี๋ยวพวกหนูจะทำงานได้ไม่เต็มที่ เข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ไป
เออเออถ้างั้นต้องเป็นเด็กคนนี้แน่เลยครับบอส
หืม เด็กคนนี้ก็เป็นหลานของฉัน
เออ ญาติกันหมดเลยเหรอเนี่ย
หนูว่าพี่คนนี้แหละที่ขโมยทองของคุณน้าไป น้องดาวไปค้นกัน
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะไม่มี อะไรของเธอเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงคะคุณแม่
อืมเด็กมันไม่มีอะไร ลืมตกดึก
หืม นี่เธอกล้าขโมยของบริษัทเหรอ
เออบอสผมขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจอย่าไล่ผมออกเลยนะครับบอสผมไหว้ละ
ได้ ฉันจะไม่เอาเรื่องเธอ แต่ฉันจะไม่ให้เงินเดือนเดือนนี้กับเธอ แล้วก็ไปเซ็นใบลาออกซะ
เออบอสจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
หรือจะให้ฉันแจ้งความ
เออ ก็ได้ครับบอสเซ็นใบลาออกก็ได้ครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand